โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะถาลหังอาโรปิเตหิอภิปุชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตติ ปาจิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเรทุกตาปนาทาระโหเตปฏิคันนา โต อามา กังเท ครตังอิตายสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันธรรม ยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคมการันเจวะพุทธานุสติ นยังจะกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโฆ มะนะภะคะวันตังเอ วังกัลยาโน ติ สัทโธ อภุตโต อิ ติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวา ติ พันธไม ยังพุทธังพุทธิกโรมาสเต พุทธปาราหันตปะระตา ภิพุทธาภิโยโต สุตาวิญาณกรุณาหิสมาคตาโต โอเสสิโยสุชนะตาธรรมลังวสุโน วันทามหันธรรมระนังสิรสาจิเนตัง พุทโธโยสัพพะปานินังสรณังเขมมุตตมัง ปัตตมานุสติทานัง วันทามิตังสิเรนะ พุทธาสาหัสมิทาโสวะพุทโธเมสัมมิติสโร พุทโธทุกขัสสะคาตาจะมิตา จะหิตาสเม พุทธาสา มิยา เท มิสาริรัตติวิตังจิทัง วันทันโตหันจริสามิพุทธาเสวะสุโภธิตัง นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธ เมสรณังวรัง เอ เตนะสัจวัจเจนะวัต ยังสาธุสาสเน พุทธาเม วันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตานิทา สัพเพปิอันตรายา มาเหสุนตัส เตชะสา
กายเยนะวาจายุจิตตาวาพุทเทโกมาปะธัมมยายังพุทโธติกานาโทติยันตังกาลันตะเลธรรมตุมพุทเท
ธรรมยังธรรมานุสติยังกโรมาเส สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญญู หิ หันธรรม ยังธรรมานิติกโรมาเส สวากขาตาทิคุณโยภวะเส นะไสโย โย มาตปาตปริยัติวิโมกขเวโต ธัมโม ตุโลกปะทานังตถาตาริทาริ วันทามหังตมหาตังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานิ สารนาเทมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมาสหาสมิตาโสวะธัมโมเมสมิติสโร ธัมโมตุ สัทธาตาจะวิตาตาจะหิตาสเม ธัมมาสหังนิยาเย มิสริรังชีวิตังจิตัง วันทานโน หังจริสามิ ธัมมาเสวะสุธรรมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโม เมสรณังวรัง เอ เตนะสัจวัชเชนะวะ ไตยัง ตาตุสาสเน ธัมมาเม วันทมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพ ปิอันตรายาเมมเหสุตัสสะเทชะสา
กายนะวาจาโยเจตสาวา ธัมเมกุกมาปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคานาตุตยันตัง กาลันตะเลสังวริตุงวธัมเม
ทำไม ยังสังขานุสตินยังกโรมาเส ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เยสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ พันธไม ยังสังฆาภิติงกโรมาเส สัทธา โชสุปฏิปัตติคุณาภิโยโต โย ทัพพิโตอริยปุคลาสังฆเสโต สีลาธิตัมมะภวตาสยกายจิตโต วันทามหังธรรมริยานกนังสุตัง สังโฆโย สัพพปานินังสารนังเกมมุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆั Sahāsmi dāso va saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassa paṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me tassa tejasā.
Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe.